ก็ ไม่สบายใจที่จะรับเลยยกเลิกการระดมทุนนั้นเราเคยรู้มาว่าเราช่วยเพื่อนที่กำลังป่วยดีกว่าเอาเงินที่เราตั้งใจจะช่วยเพื่อนคนละ500 600เนี่ยไปช่วยงานศพเพื่อน จริงไหมคะท่านผู้ชมนะคะเราเอาเงิน500 600ที่เราเวลาเพื่อนเราตอนนี้รุ่นนี้มีเพื่อนเสียชีวิตเยอะค่ะล่าสุดก็เป็นมะเร็งปอดก็เสียชีวิตไปอายุ62แต่ตอนป่วยเนี่ยถ้าเราได้ช่วยเขาเขาได้ใช้เงินเราจริง แต่ถ้าเขาตายแล้วเนี่ยเงินที่เราไปช่วยเขาว่าเขาไม่ได้ละ คนข้างหลังได้แล้วแต่จะคิดนะคะว่าเราอยากช่วยแบบไหนเราอยากช่วยเพื่อนตอนที่ยังไม่ตายไหมเขาจะได้ใช้เงินของเราเนี่ย คราวนี้ ในส่วนตัวรู้แล้วล่ะว่าเจ้าของเรื่องไม่ต้องการรับเงินจากเพื่อนๆส่วนตัวทำเองคิดเองไม่ได้ปรึกษาใครเพราะว่าเรื่องส่วนตัวแค่คิดตั้งสัจจาธิษฐาน อันนี้ทำจริงผ่านมาแล้วนะคะตั้งสัจจาธิษฐานว่าถ้า โชคดี บอกตรงๆเลยว่าจะเอาเงินเยอะเพื่อช่วยเพื่อนโดยที่ไม่ควักเงินตัวเองใช้เงินเจ้ามือ ค่ะเอาแบบนั้นเลยค่ะ ปรากฏว่าบอกอธิษฐานในใจไม่ต้องไปตั้งหน้าพระพุทธรูปที่ไหนเพราะว่าอธิษฐานอยู่ที่ใจเราอธิษฐานในใจว่า เนี่ย ถ้าถูกคราวเนี้ยจะเอาเงินเนี้ยช่วยเพื่อนคนเนี้ยคิดในใจเลยปรากฏว่าเพื่อนคนเนี้ย มันคงจะแบบทำบุญทำอะไรกับเรามาแต่ชาติปางก่อน ก็เลยได้เงินก้อนนี้ไปช่วยพอฝากเพื่อนเพราะว่าเงินก้อนเนี้ยนะ เงิน ก็หลายพัน เพราะว่าได้มานะคะบอกว่าฝากไปช่วย เรื่องผ่าตัดครั้งนี้ด้วย แน่นอนเขาไม่รับเพราะเขาพูดไปแล้วว่าจะไม่รับเงินช่วย การเจ็บป่วยครั้งนี้ไปหาหมอคราวนี้จากเพื่อนๆเขาพูดไปแล้วเขาไม่รับเลยบอกไปคำนึงว่า เราเป็นเพื่อนกันเราพูด ไปบอกมันด้วย ว่า ให้รับเงินของเรานะเพราะว่าไม่งั้นเราจะเสียสัจจาธิษฐานที่อธิษฐานไว้เนี่ยค่ะ คือเนี่ยเราทำบุญทุนคนอื่นจริงๆตัวเองทำจริงๆลำพังตัวเองจะช่วยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเรามีเยอะเราช่วยเยอะไม่ได้ นะคะ จริงไหมคะข่าว เอ้าอุ้ยผมลืมเปิดเสียงเปิดสิเปิดสิจะได้ฟังนะคะ ก็ได้ช่วยเพื่อนได้ก้อนหนึ่งก็ นี่แหละที่เราซื้อแล้วเราได้รางวัลมานี่แหละ เอาไปให้เขาแล้วบอกว่า คืนมาแล้วฝากบอกเพื่อนว่าไปบอกมันด้วยว่า ช่วยรับหน่อยถ้าไม่รับอ่ะเราจะเสียสัจจาธิษฐานซึ่งได้ตั้งสัจจาธิษฐานไว้ในใจแล้วว่าถ้าถูก จะยกให้มันไปรักษาตัวมันก็ไม่เยอะมันก็ไม่เยอะแค่หลักพัน แต่เขาเล่าให้เขาฟังว่าที่มาที่ไปที่เราช่วยเขาได้ตรงนี้เพราะแบบนี้บอกไม่เป็นไรเราไม่ได้เสียตังค์ รับไปเถอะ เหลือกำไรเล็กน้อยเป็นต้นทุนหักทุนแล้วด้วยนะคะหักทุนที่ซื้อไปแล้วนะคะค่อยให้เขาเนี่ย ก็เหลือเป็นแบบ กำไรเล็กน้อยเนี่ยพอขำๆเนี่ยการทำบุญทุนคนอื่นที่เราตั้งใจ สวัสดีค่ะคุณสงวนอุ้ยวันนี้มาแล้วเป็นอะไรเนี่ยมากันหมดทั้งทีมเลย ได้เข้าไปดูในคลิป วันนี้เราเอ่ยชื่อได้แม้ว่าเขาตั้งอกตั้งใจจะมาฟังว่าเผื่อจะเอาไปเป็นหลักฐานในการฟ้องได้ค่ะ นะคะก็ฟังช่วงนี้ได้มีประโยชน์เพราะหลังจากนั้นจะไม่มีประโยชน์แล้วเพราะเราจะเป็นการทักทายพูดคุยคอนเทนต์ที่คนชอบฟังมากกว่านะคะวันนี้ก็เข้าไปฟังคอนเทนต์ที่เขาไลฟ์สดมีเชฟยันมีหนึ่งฤทัยคุณสงวน ทั้ง3คนนี้เป็นน้องแม่หมอทั้งหมดนะคะเชฟยันเป็นน้องคุณหนึ่งฤทัยและคุณสงวนพูดคุยกันถึง บุมน้อย มาแล้วมาแล้วบุมน้อยมุดแชทเข้ามาค่ะ เข้ามากดนิ้วโป้งให้ด้วยเข้ามาฟังเพราะว่าเข้ามาฟังในสิ่งที่3คนนี้ก็พูดถึง ช่องบูมน้อย ทำช่องแบบมีคุณภาพได้ถ้าไม่มีคุณภาพคนติดตามคงไม่ถึงแสน นะคะเขาติดตามบูมน้อยตรงไหนตอนขายของมีอะไรก็ขายบูมน้อยขายทุกอย่างขายเก่งจนกระทั่งคุณสงวนบอกว่าเหลือร่ม7คันแล้วอยากจะซื้อเหมือนกันแต่ไม่กล้าทักแชทเข้าไปกลัวโดนถีบออกมาค่ะท่านผู้ชม จริงไหมคะนะคะเห็นไหมเวลาที่ทำเรื่องดีๆเราก็เข้าไปฟังแต่ถ้าไม่ดีเราก็ต้อง ออกมาจริงไหมคะนะคะเราก็ต้องออกมาเนี่ยให้มาละเชฟยันบอกว่าแม่หมอสู้ๆสงวนสู้ๆแม่น้อยอุดรสู้ๆเอาเป็นว่าตอนนี้ จบเรื่อง สาระนะคะ